สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลงเหมือนวิวาห์นะครับของ Jeff Satur นะครับ เพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ของ G นะครับ G major ก่อนอื่นนะครับตั้งสายตรงนะครับตั้งสายมาตรฐานนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อินโทรนะครับจะเล่นเป็น เหมือนเสียงพิณเล่นนะครับจะเล่นแบบนี้ นะครับจะเล่นใน ตำแหน่งนี้นะครับ12ถึง15นี้นะครับไม่เกินนี้ เริ่มที่สาย2ช่อง12แล้วก็สาย1ช่อง12เหมือนกัน แล้วก็ สาย1ช่อง12 hammer on มา15แล้วก็กลับไป12แล้วก็สาย2ช่อง15รัวปิกนะครับดีด แบบนี้นะครับ อีกครั้ง นะครับ ต่อไป สาย2ช่อง15สาย2ช่อง12แล้วก็สาย3ช่อง14แล้วก็สาย3 12แล้วก็สาย2ช่อง12แล้วก็ขึ้นมาสาย4นะครับช่อง14นะครับอีกครั้งนะครับในท่อนนี้ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปสาย3นะครับช่อง12รัวปิก นะครับเราก็จะได้ท่อนแรกแล้วนะครับของอินโทรนะครับ ทวนอีกรอบนะครับ แล้วก็สาย3รัวปิกนะครับอันนี้คือรอบแรกนะครับต่อไปเป็นรอบที่2นะครับ จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับรอบ2ก็เหมือนเดิมนะครับเล่น2รอบเหมือนกัน สาย2ช่อง12แล้วก็สาย1ช่อง12 hammer on มา15กลับมา12สาย1ครับ แล้วก็สาย2ช่อง15รัวปิก ต่อไป สาย2ช่อง15สาย2ช่อง12แล้วก็สาย3ช่อง14สาย3ช่อง12สาย3ช่อง14แล้วก็สาย2ช่อง12แล้วก็จบที่สาย4ช่อง14นะครับอีกครั้ง นะครับจะเล่นเหมือนรอบแรกเลยนะครับแค่รอบแรกมันมีโน้ตตัวนี้เฉยๆนะครับรอบ2จบที่สาย4แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเล่นเหมือนกันนะครับเล่น2รอบ นะครับประมาณนี้นะครับก็ไปฝึกเล่นกันดูนะครับจบสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ